สวัสดีเจ้าพ่อแม่พี่น้องสุผู้สุคนนะเจ้า วันนี้น้องแพงปลาเข้าป่า ค่อนข้างลึกเลยเจ้าเนาะมาหลายมื้อแล้วนะเจ้าเนาะ ก็ตังดินตังใบไม้ก็ เปียกดีเลยนะเจ้าเนาะ เจ้าเนาะ มาแล้วเจ้าพี่น้อง ว้า เห็ดระโงกเจ้านี่ กำลังงามเลยเจ้า อืมพี่น้องเจ้า เป็นไหว อุ้ยขาลึกเจ้า พี่น้อง ขาลึกขนาด เดี๋ยวกัน นี่ ดอกหนึ่งนะเจ้า เดี๋ยวกันต้องมุดเอาหน่อยเจ้าเนอะ อืม พอแล้วเจ้า โอ้โห นี่ สองดอก งามๆเลยเจ้าละ ไป นี่มันก็จะเนาะ เดี๋ยวมันมีไข่เนาะ งูเขียวเจ้านี่โคตรลองงองอยู่หันเนาะ นี่ ปลาละเจ้าพี่น้องเห็ดผึ้งเห็ดผึ้งข้าวกำนะเจ้าเนออันนี้เห็ดผึ้งนี่จะ ออกขมๆน้อยเนาะ โอ้มีแมงบ้งขนด้วย เจ้าหนอนจ้อเจ้า กำลังเจาะเข้าไปเลย <laughs> งาม นี่ก็ เพื่อมันกำลังมีจุ๋ม กำลังออกเจ้า ฮ่านี่พี่น้อง นี่ เจ้า ดอกน้อยเจ้า หืม อันนี้ตะกี้เป็นของ ทรงแก่น้อย แต่ก็ได้อยู่ ได้แล้วเจ้านี่ ไปหาต่อนะเจ้าเนาะ นี่เจ้า สองดอก หนึ่งดอก ของกันเนาะ สอง สาม เห็ดชนิดออกขมนะเจ้า จ้า เดี๋ยวเดี๋ยวเก็บเห็ดแป๊บนึงจ้ะแม่ นี่สามดอกแรกนะเจ้า นี่หมูเดียวกันหมดเลยเจ้านั่นนี่นะ ตัดตีนแบ่งเจือเนาะ โอเค นี่สามดอก หาตอนนะเจ้าเนาะนี่เจ้าพี่น้องนี่ดอก เจ้านิ่มดอกเจ้า เจ้าอยู่กกไม้นะ ดอกอุ้ยสอง สองเลยครับเนี่ย สองดอกเจ้า ดอกออกเน่า ขาเน่า ได้อยู่เจ้า พอเจ้าเฮ็ดปึ้งหมูหมูเดียวเนี่ยนะเจ้าเนาะ ไปเดี๋ยวเราไปตั้งหน้าต่อนะเจ้าเนาะ เห็ดน้ำหมากเจ้า ดอกใหญ่อยู่นะเจ้าเนาะโอ้เห็ดแดงน้ำหมากโดนฝนนะเจ้าเนาะ แต่ก็ได้อยู่เนาะ ไปเติมเติมกันได้อยู่เจ้า อย่างนี้มูได้เจ้า ไป ไป เฮ้ยพี่น้องเห็นขาวๆเจ้า ว้ายเห็ด เห็ดละโงกเจ้าพี่ บานแล้วเจ้ามาหนึ่งสองดอกเจ้า โอ้ โอ้ยมาเจอตอนเท่าตอนแก่แล้วเนาะก็ได้อยู่เนาะ อืมดอกบานก็เอานะเจ้าเนาะงามอยู่ เจ้า ไป หาเพื่อมันเจอจุ่ม เออนี่เจ้า นี่เห็นดอกหนึ่ง บานแล้วเจ้า อ่า บานคือเก่าบานก็เอานะเจ้าเนาะ บานก็เอาเจ้า ดี ไป
สำหรับคลิปนี้นะเจ้า น้องแพงก็ขอตัวลาไปก่อนนะเจ้าเน้อ อ่าได้เห็ดระโงกบานเห็ดผึ้งน้อยเนาะ ก็ขอฝากคลิปไว้แต่อีก่อนนะเจ้าเน้อสวัสดีเจ้า